เอาเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายนมผงครับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับพี่นมผงจะมาสอนจับมิวนะครับมิวธรรมดานี่แหละนะครับมิวร่างธรรมดานะก็จะมีแถมจะเป็นทางด้านของเจ้าโปเกมอนตัวดาบตัวนี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะแต่ว่าเป็นสีพิเศษนะครับซึ่งเป็นสีที่ไม่ใช่ไชนี่ด้วยนะครับเป็นสีที่น่าจะจับได้แค่ตัวเดียวในเกมนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีทางด้านของสอนการจับคาบิก้อนนะครับที่อยู่กลางเมืองเอริเดียซิตี้เนาะเป็นของแถมให้แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นทางด้านของ gyarados หลากสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีอะไรบ้างไม่รู้เนาะซึ่งมีหลายสีมากๆแล้วแต่คนดูจะไปจับกันแล้วกันนะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วนะฮะกำโปเกมอนให้แน่นครับแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่า let's go ครับผมก่อนรับชมคลิปวิดีโอนะครับฝากทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้คนละ1คลิกด้วยนะครับไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยครับผม สำหรับตัวแรกนะครับพี่จะสอนจับมิวก่อนนะครับสำหรับมิวตัวนี้เป็นมิวธรรมดานะที่ไม่ใช่มิวทูนะครับส่วนใครอยากดูวิธีการจับมิวทูพี่มีสอนไปแล้วนะฮะ วิธีการจับมิวทูนะครับเงื่อนไขแรกๆเลยเงื่อนไขหลักเลยดีกว่าเราจะต้องมีโปเกมอนที่มีท่า Headbutt ครับผมซึ่งโปเกมอนที่เรียนท่า Headbutt ได้แทบทุกตัวเลยนะที่เรียนท่า Headbutt ได้ซึ่งในคลิปวิดีโอพี่จะเอามาเป็นตัวนี้นะไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกันแต่มันอยู่ใน PC พอดีก็เลยหยิบมาใช้บ้างนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็เรียนท่า Headbutt ได้นะครับคนดูก็สามารถใช้โปเกมอนตัวอื่นได้โปเกมอนตัวอะไรก็ได้เลยขอแค่สามารถเรียนท่า Headbutt ได้ก็พอนะครับผมแค่ขึ้นมาชั้น2ครับผมแล้วทีนี้ทำการเรียนท่า Headbutt ครับการจะขึ้นมาชั้น2คนดูจะต้องทำการจบยิมบินก่อนนะครับเคลียร์เนื้อเรื่องยิมบินให้เรียบร้อยถึงจะขึ้นมาชั้น2ได้มันก็ขึ้นมาไม่ได้นะจ๊ะ เรียนท่า Headbutt ให้เรียบร้อยครับผม พอเราเรียนท่า Headbutt เสร็จแล้วใช่ไหมทีนี้นะครับให้ทุกคนเดินตามคลิปวิดีโอมาได้เลยครับ โดยคลิปวิดีโอนี้พี่พูดตรงๆว่าโปเกมอนตำนานที่เราทำกันนะครับเริ่มจะหมดแล้วนะฮะแล้วพูดง่ายๆว่ามันน่าจะหมดแล้วแหละนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเหลือพวกแค่โปเกมอนมายาที่แบบว่ามันจะมาตามสภาพอากาศอะไรเงี้ยซึ่งพี่ก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปลงด้วยซ้ำนะครับอาจจะมีอีกคลิปก็จะเป็นคลิป แรควาซ่ากาดอนเคลกานะครับที่จะทำ return ใหม่นะครับ ให้ทุกคนบินไปที่พอร์ตเดก้าน่าจะจับมิวนะเดี๋ยวขออธิบายก่อนนะครับเดินตามคลิปวิดีโอเลยนะครับคนดูนะฮะ คือเรื่องตำนานตอนนี้มันใกล้จะหมดแล้วสำหรับ map Roria นะครับก็ไว้ดูในอนาคตว่าจะอัปเดตโปเกมอนตัวอะไรมาเดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนอีกเพิ่มแล้วกันนะฮะก็สำหรับคอนเทนต์ในช่องก็อาจจะมีไปเกี่ยวกับเกมอื่นหรือไม่ก็เกี่ยวกับเกมโปเกมอนเป็นแบบ ภาคอื่นที่ไม่ใช่ภาคอื่นแบบอาจจะเป็น map อื่นอะไรเงี้ยครับอาจจะมามีสอนเกี่ยวกับ map อื่นด้วยก็ได้เพราะมันมีอีกตัว map หนึ่งที่ชื่อว่า Secret Moon อันนั้นมีโปเกมอนตำนานเยอะมากๆนะครับก็น่าไปลองเหมือนกันนะฮะ ทุกคนทำตามคลิปวิดีโอเลยครับผมใช้ได้ Headbutt กับตรงถังตรงนี้นะถ้าไม่มีท่า Headbutt เราก็จะไม่สามารถดำเนินเนื้อเรื่องไปการจับมิวได้เลยนะครับแล้วก็เดินขึ้นชั้น2ไปกดปุ่มสวิตช์นะครับ ตอนนี้โปเกมอนตำนานพี่ก็ลงแทบจะหมดแล้วเพราะว่าใน Roria ก็มีในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เยอะเพราะว่าตัวเกมก็จะอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆเนาะก็ ขอบคุณคนดูที่ติดตามชมกันมาแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ไม่รู้คอนเทนต์ในเกมแล้วว่าจะทำอะไรต่อนะแต่ก็ยังรอคลิปวิดีโอของพี่เพื่อที่จะไปจับโปเกมอนตำนานก็ขอบคุณมากจริงๆครับผม เดี๋ยวก็จะมีโปเกมอน map อื่นมาให้ทุกคนได้ลองกันนะมีหลาย map มากเอาตรงนะสร้างเหมือนเขาสร้างกันมาเยอะแยะมากมายเลยแหละ สำหรับ NPC ตรงนี้นะครับมันสามารถหลบได้ทุกคนทำการชิดซ้ายชิดกำแพงไปเลยนะครับมันไม่ต้องสู้ได้แต่อันนี้พี่ไม่รู้นะครับก็เลยเผลอสู้ไปนะครับผมก็สู้ไปครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับ โดยถ้าใครดูคลิปวิดีโออ่ะแล้วรู้สึกว่าพี่ครับทำไมภาพมันเบลอๆเหมือนแตกๆอันนี้พี่ต้องขอโทษจริงๆครับเพราะเลยว่า เกิดข้อผิดพลาดตอนอัดคลิปวิดีโอพี่ไม่ได้อัดให้มันเต็มจอแล้วทีนี้พี่ก็ขี้เกียจไปอัดใหม่แล้วก็เลยต้องมาขยายจอทำให้ภาพมันแตกนะครับขอโทษด้วยจริงๆนะฮะแต่ก็ ขอลงคลิปวิดีโอแล้วกันอย่างน้อยน้องๆได้ดูวิธีขั้นตอนเนาะโอเคนะฮะ พอเราหลบ NPC มาหมดแล้วใช่ไหมครับให้ทุกคนมาที่เครื่องตรงนี้ครับสามารถเซฟเกมไว้ด้วยก็ได้แต่ต้องไม่ต้องเซฟเกมก็ได้เพราะว่ามันไม่มีผลนะครับเราไม่สามารถที่จะจับได้ทันทีเลยนะสำหรับมิวนะครับ มิวนะครับจะเป็นแค่การปล่อยเข้าไปในป่านะครับการจะจับมิวได้เราต้องไปวนหาในป่าอยู่ดีนะครับซึ่งก็ยากนะครับผม แต่ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนในการที่เราจะสามารถเจอมิวได้นั่นเองครับจะอยู่ในตรงนี้เลยสามารถมาเช็คได้นั่นเองนะครับ ตัวต่อมานะครับผมจะเป็นทางด้านของคาบิก้อนนะครับผมพี่จะสอนจับคาบิก้อนต่อเลยนะให้ทุกคนบินมาที่เอลิเดตซิตี้นะครับผม พอมาถึงเอลิเดตซิตี้ใช่ไหมเงื่อนไขในการจับคาบิก้อนนะครับเราจะต้องไปทำการจับงูก่อนมันชื่ออาบอกอะไรสักอย่างนะครับงูสีม่วงซึ่งพี่ก็จับมาแล้วแหละนะฮะ นี่ทุกคนน่ามาที่นี่น่าจะเห็นอยู่ว่ามันนอนอยู่นะครับซึ่งสามารถจับได้นะฮะ วิธีการจับงูก็ง่ายแสนง่ายครับผมให้ทุกคนมาที่มันเป็นอะไรวะมันเป็นมัสยิดหรือมันเป็นแบบว่า มันเป็นพีระมิดหรอมันเป็นอะไรของอียิปต์นั่นแหละเป็นโบราณสถานนะครับให้ทุกคนเดินมาที่นี่นะครับ ตรงนี้เลยเดี๋ยวขอฉีดสเปรย์นิดนึงเนี่ย ชุมเดี๋ยวเราเดี๋ยวปุ๊กมันชุมนะ เนี่ยฉีดแล้ว ให้ทุกคนเดินเข้าไปข้างในได้เลยครับมันจะมีงูเนาะอยู่แบบอยู่ข้างในนั่นแหละให้เราไปวนหานะครับ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะพาไปดูตรงจุดที่พี่วนหาเจอนะซึ่งพี่อะไม่รู้ว่าในนี้มันมีตัวอะไรบ้างนะครับพี่ไม่ได้ไปเปิดวิกิดูด้วยนะ แต่พี่จะวนในจุดที่พี่เจอให้ละกันนะว่าพี่เจอตรงไหนนะครับเพราะพี่กลัวว่าแต่ละจุดอะมันจะมีไม่เหมือนกันไงซึ่งสถานที่นี้เนี่ยใคร อยากรู้ว่าคืออะไรนะครับสถานที่นี้เป็นสถานที่เอาไว้จับวิกทินี่นะครับซึ่งพี่ก็สอนวิธีการจับไว้แล้วสามารถไปดูได้ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับผม ทุกคนเดินมาตรงนี้เลยพี่เจองูตรงนี้แหละครับเป็นงูสีม่วงนะครับ ตรงนี้เลยฮะ ให้คนดูวนตรงนี้เรื่อยๆจนกว่าจะเจอได้เลยเนาะวนแล้วก็จับมาครับหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้แน่ นี่เลย พอเราจับมาแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมทีนี้ให้ทุกคนทำการเดินกลับไปครับเราจะไปหา NPC ตัวหนึ่งเขาจะเป่าปี่นะครับ ถ้าเรานึกถึง ง่ายๆก็เป็นเหมือนกับคนที่เขาเป่าปี่แล้วมีงูออกมาจากไหอะไรประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นเลยมันคือ NPC แบบนั้นเลยนะฮะเราต้องเอางูสีม่วงเนี่ยไปให้เขานะครับเพื่อที่จะให้เขาสามารถโชว์การแสดงเป่าปี่เรียกงูได้ นั่นแหละ ทีนี้ครับทุกคนเดินกลับไปที่ประตูเดิมครับซึ่งจะเดินจะ get unstuck จะบินไปก็แล้วแต่คนดูเลยครับได้หมดเลย เดินมาตรงนี้เลยเดินมาเรื่อยๆ ลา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  <coughs> ซึ่งช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็ขอทุกคนรักษาสุขภาพนิดนึงนะฮะไข้หวัดใหญ่ก็มาฝนตกก็มีนะครับ อากาศเย็นมากนะช่วงนี้พี่อยู่ภาคใต้ก็แบบว่าค่อนข้างจะเย็นมากเลยนะ ทีนี้ทุกคนเดินหา NPC ที่เป่าปี่นะรู้สึกว่าจะอยู่ตรงไหนวะ เคยเห็นมันผ่านอยู่เนี่ย น่าจะทางนี้นะครับ ถูกไหมถูกแล้วครับ ให้ทุกคนทำการคุยกับ NPC ได้เลยนะครับ จะเป็นการให้แบบเอางูของเราเทรดกับปี่เขามั้งประมาณนั้นนะฮะก็ทำการแลกไปเลยครับผม ก็กดเทรดไปครับกด yes นะครับเขาจะให้เป็นโปเกฟรุตมานะซึ่งจะอยู่ในกระเป๋าของเราซึ่งพี่ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะครับนี่ใน key item ก็อ๋อนี่ไง นั่นๆไม่เห็นได้ไงวะน่ะมันจะเป็นปี่นะครับโปเกฟรุตนะครับอันนี้ในคลิปวิดีโอไม่เห็นนะฮะ <laughs> พอเราได้โปเกฟรุตมาแล้วใช่ไหมทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคนดูก็กด close เลย แล้วทุกคนเดินมาที่คาบิคอนนะครับ แล้วจะทีนี้ก็ไปกดที่คาบิคอนได้เลยนะลิ้นพันมากช่วงนี้รู้สึกว่าลิ้นพันบ่อยมากๆพูดอะไรไม่ค่อยชัดนะครับ พอกดปุ๊บเราก็จะเป่าขลุ่ยนะครับ เราจะเป่าขลุ่ยให้คาบิคอนแล้วมันก็จะตื่นนะครับ จากการหลับไหล ตื่นแล้วเท่านี้ก็สามารถจับคาบิคอนได้เลยแค่นี้เองง่ายๆตัวนี้เนี่ย โอเคไปกันต่อนะครับ ซึ่งคาบิคอนตัวนี้เนี่ยจะเป็นเงื่อนไขในการที่จะไปจับตัวต่อไปได้เลยแล้วกันเนาะเผื่อบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อก็เอาคาบิคอนตัวนี้มาใช้งานต่อได้เลยนะครับ ตัวต่อมานะครับที่พี่จะสอนจับจะเป็นตัวดาบที่สีไม่เหมือนปกตินะซึ่งมันไม่เหมือนปกติจริงๆเว้ยแล้วก็มันเป็นตัวที่จับได้แค่1ครั้งต่อเกมนะครับ ไม่มีภาพขึ้นให้ดูแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่ามันแบบหน้าตาเป็นยังไงนะครับแต่ว่ามันก็คือเหมือนดาบปกติแหละแต่แค่สีมันไม่เหมือนปกตินะครับมันไม่ใช่ไชนี่นะคนดูนะ คือถ้าไชนี่ก็จะเป็นแบบนึงนะครับแต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันไม่ใช่สีปกตินะครับมันน่าจะเป็นแบบว่าโปเกมอนพิเศษพี่ว่านะครับมันเป็นเหมือนดาบ Excalibur ที่ปักอยู่กับก้อนหินเลยนะฮะ ซึ่งไอตัวแบบธรรมดาสามารถไปหาจับได้ที่บ้านผีสิงนะครับแต่ว่าไอตัวเนี้ยไม่เหมือนกันนะครับเพราะเงื่อนไขในการจับตัวนี้นะครับคนดูจะต้องมีเจ้าคาบิคอนนะครับแล้วก็เอาคาบิคอนเนี่ยไปเรียนท่า Strength นะครับเพื่อที่จะมาจับเจ้าตัวนี้นั่นเองนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมการที่เราจะมาจับเจ้าตัวนี้ได้เราต้องเอาคาบิคอนเนี่ยมาใช้งานกันแล้วนะฮะซึ่งพี่ก็จะใช้เป็นคาบิคอน shiny นะครับได้มาจากโค้ดนะฮะตัวนี้ซึ่งโค้ดหมดอายุไปแล้วนะฮะนานแล้ว ให้ทุกคนเอาคาบิคอนมาเรียนท่า Strength นะครับตามที่พี่บอกนะครับขึ้นมาชั้น2เหมือนเดิมเลยนะฮะ ขึ้นมาชั้น2เอาคาบิคอนมาเรียนท่าก่อนเพราะเราถ้าเราไม่ทำท่านี้เราจะไม่สามารถดึงดาบขึ้นมาได้นะ ก็กดเรียนท่า Strength ไปครับจะอยู่ด้านล่างเลื่อนดูเลยหาตัว S นะครับ ตัว S ตัว S นี่ไปเจอตัว S แล้วก็หาคำว่า Strength นะครับ เลื่อนลงมาเป็นท่าหินนะครับอันนี้เลยนะฮะก็กดเรียนได้เลยครับเป็นท่าแทนท่าอะไรก็ได้เนาะได้หมดเลย ซึ่งพี่จะแทนท่านี้นะฮะโอเค พอเสร็จแล้วนะครับให้คนดูทำการเดินกลับไปที่เดิมเลยตะกี้นะไปตรงหน้าทะเลชายหาดพอดิค่าก็เดินตามคลิปวิดีโอได้เลยแล้วกันนะฮะเราจะไปกันที่มันเป็นโซนซาฟารีนะครับมันเรียกง่ายมันเหมือนเป็นโซนอนุรักษ์ โปเกมอนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจหรือเป็นโซนสวนเหมือนกับพิพิธภัณฑ์มันก็ไม่เชิงพิพิธภัณฑ์อ่ะมันเป็นเหมือนป่าสวนป่าไม้อะไรเดี๋ยวลองไปดูพร้อมๆกันแล้วกันเนี่ยจะได้เห็นภาพนะครับ เดินตามคลิปวิดีโอมาได้เลยนี่ฮะ เดี๋ยวขอบอกเกี่ยวกับ gyarados หน่อยนะครับเผื่อใครสนใจนะ gyarados มีหลายสีมากๆนะพี่พูดตรงๆนะแล้วก็ gyarados นี่มีหลายแบบมากจริงๆนะมันมีสี rare ๆด้วยนะครับ ซึ่งถ้าได้ shiny ก็เป็นอีกแบบไปอีกนะฮะก็ลองไปหาจับกันดูได้ gyarados เดี๋ยวพี่สอนนะครับในคลิปนี้เลยซึ่งสวยนะบางสีสวยมากนะครับแต่บางสีก็แปลกๆนะครับผมลองไปหาดูกันได้นะฮะ ให้คุณดูเดินลงมาตรงนี้เลยครับ โอ้ติด เดินไปได้เลยครับเราจะไปทางนี้นะ ข้างในนี้จะมีบ้านหลังนึงนะครับนี่ตรงนี้นะครับก็เดินเข้าไปได้เลยฮะ พกเงินมาด้วยนะครับรู้สึกว่าเสียไม่รู้กี่บาทน่าจะประมาณ1,000หรือเปล่าไม่แน่ใจลองดูนะฮะแต่ไม่เยอะหรอกนะครับเรารวยอยู่แล้วนะเราอยู่ใน Roria เราแบบตีลีกทีนึงก็ได้หลายแสนนะครับ มาตรงนี้ครับผมเขาจะคิดค่าเข้านะครับ Roria Safari Zone นะครับผมซาฟารีเนี่ย Roria Safari Zone แล้วก็กดเข้าไปนะครับผม เข้าไปเลย ซึ่งในที่แห่งนี้จะมีโปเกมอนหลายแบบให้จับก็สามารถลองดูกันได้นะในโปเกเด็กนะครับลองค้นดูกันได้นะครับมีไอหมีของแก๊งล็อกเก็ตด้วยนะหมีสีชมพูตัวนั้นก็เฟี้ยวนะครับลองมาหาจับในหญ้ากันได้แต่ว่าเป้าหมายของเราในวันนี้อาจจะเป็นทางด้านของเจ้าตัวดาบสีพิเศษนะครับเป็นสีที่แบบ ไม่เหมือนปกตินะครับแล้วดูเท่นะรู้สึกว่าแบบพอมันมีความแตกต่างจากตัวปกติก็เฟี้ยวนะครับ ตอนนี้อยากให้ map นี้แบบอัปเดตระบบ Mega ของ ZA มา <laughs> แต่ไม่ต้องถึงขั้นนั้นก่อนก็ได้นะครับขอแบบโปเกมอนตำนานเข้ามาให้ครบก่อนก็น่าจะดีที่สุดแล้วเนี่ยนี่มันจะเป็นดาบปักอยู่แบบนี้นะคนดูนะให้คนดู save เกมได้เผื่ออยากจะจับ shiny นะครับผมแล้วก็กดดึงดาบได้เลยครับ ถ้าไม่มีท่า Strength ดึงไม่ออกนะบอกก่อน นี่แล้วก็แบบ นี่ดูนะดูดิสีมันจะไม่เหมือนปกตินะครับมันจะเป็นแบบลวดลายแบบใหม่เลยซึ่งสามารถจับกันได้เลยนะฮะ เท่นะครับเท่สำหรับพี่พี่มองว่าเท่นะครับเท่กว่าปกติมากๆเลยนะครับ ก่อนไปตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนิดนึงนะครับว่าที่ซาฟารีเนี่ยจะมีโปเกมอนอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ลองเปิดให้ดูนะครับ ซึ่งถ้าใครเล่นแล้วก็ไม่มีไอ้โปเกเด็กแบบเนี้ยคือน้องเล่นผิด map นะครับบาง map มันถ้าไม่ใช่ Roria มันจะไม่มีโปเกเด็กให้ดูเป็น route แบบนี้นะฮะ นี่มันก็จะมีหลายตัวนะคนดูก็ลองจับดูซึ่งที่พี่มองว่าน่าสนใจที่สุดจะเป็นมังกรกล้วยนะครับแล้วก็หมีของแก๊กล็อกเก็ตนะครับตัวนี้เลยนะตัวนี้น่ารักนะครับเก่งด้วยนะครับ ก็ลองไปหาจับกันดูได้ครับผมไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่าไป gyarados หลากสีไป go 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 ครับผม สำหรับ gyarados หลากสีนะครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูตัวอย่างกันก่อนนะว่ามันหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยปกติ gyarados จะเป็นสีแดงกับสีฟ้าแบบนี้ถูกไหมครับแต่ว่า gyarados แบบนี้มันจะเป็นสีอย่างนี้ครับ นี่สีออกน้ำตาลน้ำตาลยังไม่ใช่แค่นั้นครับนี่สียินหยาง หรือนี่ครับผม สีชมพูซึ่งมันมีหลายสีมากๆขึ้นอยู่กับว่าคนดูตกได้สีอะไรนะครับมันอยู่กับคนดูอย่างเดียวเลยว่าคนดูจะตกได้สีไหนแบบไหนนะนี่สีเขียวก็มีนะครับเดี๋ยวเราจะตกมาได้เป็นร่างแรกนะครับเป็นมากีแครบนะแล้วก็ เป็นคอยคิงนั่นแหละเราก็ต้องมาวิวัฒนาการกันอีกทีหนึ่งเนี่ยซึ่งวิธีขั้นตอนการจับทำยังไงเรามาดูพร้อมๆกันครับ ให้ทุกคนบินมาที่พอร์ตเด็กค่าครับผมบอกเลยตัวนี้จับง่ายมากแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนอะเดินผ่านมันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนที่พี่เคยบอกไว้ตอนช่วง EP แรกๆของการแบบ อัดคลิปกับ Roria เนาะพี่บอกอยู่ว่าเราต้องพยายามเป็นคนขี้สงสัยนะครับเพราะถ้าเรายิ่งขี้สงสัยเนี่ยเราจะรู้ง่ายว่าอะไรมีอะไรเนาะเราจะไปรู้ความลับก่อนคนอื่นนะครับ ก่อนอื่นก่อนพาไปจับ gyarados นะขอพามาเอา Good Rod ก่อนหรือว่าเบ็ดที่ดีนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้บอกไปหลายคลิปมากนะครับ เบ็ดที่ดีเนี่ยเอายังไงนะครับมาเอาที่นี่นะครับที่ยิมน้ำนะครับเราต้องว่ายน้ำข้ามไปใช้ท่า Surf นะครับ เบ็ดที่ดีดียังไงนะครับเบ็ดที่ดีคือจะเพิ่มโอกาสในการเจอโปเกมอนที่เราตกปลา ไอ้พวกที่หายากจะโอกาสเจอเยอะขึ้นนะครับก็ควรมีติดไว้แน่นอนอยู่แล้วนะ โดยวิธีการนะให้ทุกคนไปคุยกับ NPC ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะได้เป็น Good Rod มาเลยนะครับซึ่งพี่ไม่ได้บอกตั้งแต่คลิปแรกๆเนาะแต่ก็มาบอกคลิปนี้ก็ไม่รู้ทันไหมนะแต่เผื่อใครไม่รู้ก็สามารถมาเอากันได้นะครับผม ทีนี้ครับกลับมาเข้าเรื่องเราต่อนะครับวิธีการไปตก gyarados นะครับมันเป็นร่างแรกนะค่อยเอามาวิวัฒนาการนะครับ ก็ให้เดินมาที่พอร์ตเด็กค่าครับเราจะไปกันที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ เป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับ บ้านของนักตกปลานะครับ นี่เป็นบ้านหลังตรงนั้นนะฮะให้วิ่งไปได้เลยครับของพี่ขี่ surf ไปขี่ surfboard ไปนะครับ วิ่งเข้าไปได้เลยวิ่งเข้าไปได้เลยซึ่งสีอะมันมีสีหายากด้วยนะสีที่แบบว่าเท่แบบหายากมันจะเป็นสีดำแล้วเป็นลวดลายอะไรเงี้ยคนดูก็ลองไปตกกันดูแล้วกันนะฮะชอบสีไหนก็เอามาใช้กันได้ซึ่งก็ไม่มีผลอะไรนะแค่ความสวยงามเฉยๆนี่ครับ เข้ามาตามทางได้เลยครับผมพอเราเข้ามานะครับจะมีจุดตกปลานะครับเป็น จุดตกคอยคิงนะครับ <laughs> คุณดูก็สามารถมาตกคอยคิงตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งก็จะมีหลายสีมากๆนะครับเดี๋ยวพี่จะลองตกให้ดูแล้วกันนะฮะ ตัวแรกนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับก็จะสีไม่เหมือนปกติเห็นไหมสังเกตว่าจะมีลายที่ท้องแต่ตัวนี้จะดูไม่ค่อยต่างจากปกติเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองตกหาตัวที่แบบว่าสีไม่เหมือนปกติเลยแล้วกันนะฮะ เอาตกใหม่ตกใหม่ อ่ะได้แล้ว โอเคเหมือนตัวนี้นะครับเห็นไหมจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลจางๆนะครับเหมือนขาวๆเดี๋ยวพี่ตกให้ดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะ มันมีหลายสีมากคนดูลองตกดูเอาเองนะว่าจะมีได้สีอะไรกันบ้างนะครับ นี่เหมือนตัวนี้เป็นสีเหลืองตัดดำนะครับซึ่งพอวิวัฒนาการเป็น gyarados ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งอีกนะครับก็ประมาณนี้เลย เรามาตกมาหาดูกันได้ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยพูดไม่ค่อยชัดเลยฝากไว้เท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะซินยอซาโยครับขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอจนจบครับไปแล้วครับบ๊ายบาย